สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่หรรษานะคะ วันนี้นะคะฤกษ์ดีนะคะของลูกค้านะคะจากอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะ เดินทางมารับรถคันนี้จากทางอู่ของเรานะคะ ไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลค่ะ ก็กำลังได้ฤกษ์นะคะ รับขวัญรถเนาะเราจะอัปเดตรอบๆคันของคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นหัวเมก้าแคปนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวนะคะ เป็นเครื่อง Jo7e นะคะ 210 แรงม้าค่ะ 5 สูบ common rail เทอร์โบนะคะ รถคันนี้เป็นคาซีโนค่ะ เล่มทะเบียนออกเรียบร้อยพร้อมรับกลับไปใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้ลงอัปเดตรีวิวนะคะ ลงทางช่อง YouTube ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีของลูกค้านะคะ จับจองนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์มารับกลับไปใช้งานค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็น 7E หัวแคปคาซีโนค่ะ แต่งสไตล์นี้จบอยู่ที่ 870,000 บาทค่ะลูกค้า เป็นคัสซีนอกนะคะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะรับเหมือนคันนี้บ้างไปไว้ใช้งานก็มีให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ แวะเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็น 7E คัสซีนอก มีเข้ามาเพิ่มอีกทั้งหมด 6 คันนะคะ ที่กำลังเปิดตู้รอประกอบแล้วก็ขึ้นรถสไลด์มาส่งถึงอู่เนาะ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทรของอู่หรรษาค่ะ 0813619239 นะคะ 0892778549 ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันเลยค่ะ สีตัวนี้เป็นสีฟ้ามุกนะคะ ลูกค้า สีฟ้ามุกสวยมากเลยนะคะ ชุดแต่งของคันนี้นะคะลูกค้าเอาเป็นราวไฟบาตานี่ชั้นเดียวแล้วก็เพิ่มเป็นหมวกนะคะ หมวกบังแดดแล้วก็ขากระจกจอจานค่ะ คันนี้แปลงหน้าเป็นโดรมิเนเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กันชนปังตอมือเปิดประตูกันสาดนะคะ บันไดหัวเก๋งค่ะ เป็นโครเมียมให้ลูกค้าติดเป็นฟิล์มดำนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูสเปคกระบะกันนะคะ กระบะคันนี้จะกว้างเสมอหัวอยู่ที่2เมตร12เซนค่ะ ความยาวของกระบะอยู่ที่3เมตร60เซนเสา80ระแนงเป็นระแนง2ตัวค่ะ ส่วนฝาข้างความทึบของฝาข้างอยู่ที่50เซนนะคะ ตัวนี้กระบอกดำเป็นสีเหลืองค่ะ สวยงามลงตัวอีกคันหนึ่งนะคะ ถ้าชอบแบบนี้ก็มาดูงานจริงได้นะคะ ที่อู่หรรษาเลยค่ะไปค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกัน เราไปดูภายในหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เดินทางมาถึงกำลังเช็ครถนะคะ ก่อนได้ฤกษ์ขับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลค่ะ เบาะคันนี้เป็นแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองเนาะ ข้างล่างก็หุ้มเป็น VIP เหมือนตัวเบาะให้นะคะ เบาะแคปก็เป็นสีเดียวกันค่ะ เข้าเซตเลยนะคะนวมพวงมาลัยเป็นหนังแก้วนะคะดำตะเข็บแดงให้นะคะสำหรับรถคันนี้ คันหน้าเพลาท้ายเป็น6น็อตนะคะคันนี้พ่นเป็นแกนสีเหลืองค่ะใส่ครอบน็อตเป็นสีชมพูโครเมียมให้นะคะ กระบอกน้ำ4ตันค่ะลูกค้าเป็นแกนสีเหลืองนะคะเดี๋ยวดูข้างๆเต็มคันกันนะคะ สีสวยมากเลยค่ะตัวนี้เป็นฟ้ามุกนะคะ ทรงข้างๆนะคะตัวนี้ ดูข้างๆเต็มคันกัน สวยเลยนะคะตัวนี้ ชอบแบบนี้ก็มาดูจับจองรอรับกลับไปใช้งานได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่หรรษากันได้นะคะ วันนี้ก็จะพาเดินดูรอบๆคันของคันนี้อีกรอบนึงเนาะ กรองดักน้ำมันนะคะเราก็ใส่ให้ลูกค้าเพิ่มเติมตัวนี้นะคะ ก็จะใส่ให้ทุกคันเรียบร้อยรถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะเงาวิ้งวับยันคัสซีให้ลูกค้าเลย ฝนตกนะคะช่วงดึกนะคะก็เป็นคราบน้ำนะคะติดนะคะแต่เราล้างทำความสะอาดรอลูกค้าเงาวับเลยค่ะแต่พอดีถูกฝนนะคะลูกค้าฝุ่นเลยจับนิดนึงเนาะรถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะประมาณนี้นะคะ สวยๆเงาๆวิ้งวับแบบนี้เลย สีสวยเลยนะคะตัวนี้ข้างหลังนะคะจะเป็นลูฟี่นะคะลูกค้า ทรงฝาท้ายเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างให้นะคะ ช่องฝาท้ายเป็น3ช่องแบบนี้เลย สวยๆนะคะตามนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งแบตนะคะก็จะเป็นแบตใหม่ให้ทั้ง2ลูกก็ทำที่ล็อกให้เรียบร้อยค่ะคันนี้จัดเป็น หม้อก๋วยเตี๋ยวแฝด3ให้ลูกค้านะคะปลาย8นิ้วออกตรงกลางระหว่างคัสซีนะคะ แหนบเสริมให้เพิ่มเติมแล้วนะคะลูกค้าก็ไปย้ำตรงสแลกเกาะแหนบนะคะเวลาบรรทุกดินหนักอีกรอบนึงนะคะตัวสแลกยาวๆนะคะ4ฝั่งเลยนะคะทั้งล้อหน้าล้อหลังนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่อง 7E นะคะ215สูบคอมมันเร็วเทอร์โบนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะที่ ลูกค้าจะรับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลต่อนะคะก็ขอบคุณพี่ๆจากอำเภอประทายนะคะจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะที่ชื่นชอบในผลงานรถของทางอู่คันนี้นะคะวันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีจะมารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะนี่ก็คือโฉมหน้าทีมงานของลูกค้านะคะเดินทางมารับรถวันนี้เนาะก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะที่มารับรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานวันนี้ค่ะคันนี้เป็น 7E Cab นะคะก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะเดินทางกลับโดยปลอดภัยไปทำงานในกิจการใดๆไม่ว่าจะเป็นขนดินขนหินขนข้าวขนหินขนทรายเนาะก็ขอให้มีงานเข้าหาลูกค้าเยอะๆได้ทำตลอดปีตลอดไปเนาะเผื่อใช้งานดีมีญาติพี่น้องอยากรับหรือว่าลูกค้าอยากรับเพิ่มไปไว้ใช้งานก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนจับจองรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานกันได้นะคะตัวนี้เป็น 7E Cab ค่ะลูกค้าแล้วก็มีอีกหลายรุ่นมากมายนะคะที่ทำขึ้นเสร็จใหม่นะคะรอตกแต่งเราก็จะทยอยอัปเดตรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกๆคันนะคะแต่ละคันเนาะ พวกนี้ก็คือโซนที่ทำเสร็จใหม่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวคันโรบอคอปหัวตอนเดียว 4HK คันนี้ให้ได้ชมกันเนาะ เพิ่งทำสีเสร็จมานะคะรอตกแต่งอีกนิดนึง เช็คความเรียบร้อยอีกนิดนึงก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับกลับไปใช้งานกันเนาะสวยมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราอัปเดตให้ได้ชมในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็พามาดูคันนี้นะคะ ฝากถึงลูกค้าและก็ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ชื่นชอบในรถดัมอยากจะรับกลับไปไว้ใช้งาน ไปไว้ดูแลนะคะ อู่หรรษาของเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้ค่ะ มีหลายรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮีโน่ อิซูซุ มิตซูนะคะ เครื่องนะคะ เริ่มต้นจาก JO5D 175 ไปถึง 240 แรงนะคะ มี 175 195 210 นะคะ 205 240 แรงค่ะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคัสซีนอกคัสซีไทยนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกรับชมนะคะ จับจองไปไว้ใช้งานนะคะ กันอยู่จำนวนมากเนาะ ถ้าสนใจรถดำสักคันหนึ่งก็อย่าลืมแวะมาดูมาชมกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ